สวัสดีครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาเบิง ดอกลำดวนนะครับ ดอกลำดวน เป็นต้นไม้หรือสัญลักษณ์ของจังหวัด Sisaket เรานี่เองนะครับ มาดู ตอนนี้กำลังสิบานนะครับ พี่น้องครับ ดอกลำดวน อันนี้ เป็นดอกลำดวนที่กำลังตูมนะครับนี่กำลังจะบานโอ้หอมนะครับ พี่น้องครับ นี่ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะบานมีบานบ้างแล้วนี่ อันนี้ดอกนี้เริ่มกำลังจะบาน โอ้สวยงามครับพี่น้องครับนี่ครับ ดอกบานนะครับ โอ้สวยงามครับพี่น้องครับหอมขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวซูมมาไกลๆกัน ดอกลำดวนครับพี่น้องครับ หอมมากหอมมาก นี่ครับพี่น้อง สวยงามนะครับ พี่น้องครับ โอ้หอมหอมเลยครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้กำลังบานออกมานิดนึงนะครับ กำลังหอมเลยครับพี่น้องครับเบิ่งครับ สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับ ดอกลำดวนครับพี่น้องครับโอ้ดกเลยครับ ตอนนี้ยังบ่ทันบานดีปานใด มีบานบางแล้วนะครับ พี่น้องครับ